สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องลุงป้าเอาอาสู้ขู่ทุกคนครับ เอามือนี้ทวีฝันนะครับ ฝันสองครั้งนะครับ คือกันในงวดนี้พี่น้องงวดเดียวกันฝันสองครั้งนะครับ ฝันต่องวดเลยมาเล่าความฝันให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องได้ยิน แล้วก็ได้ฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เมื่อคืนนี่ฝันล่าสุดนะครับ อยู่หลังพระประธานนะครับเมื่อคืนนี่นอนอยู่หลังพระประธานพี่น้องฝันล่าสุดนะครับ ฝันครั้งแรกต่องวดนะครับ ฝันแบบเดียวกันพี่น้อง ฝันคือกันพี่น้องนะครับ พี่น้องมาเบิงและก็มาฟังความฝันของแอดทวีคนเดิมที่เว้าสู่ฟังนะครับเมื่อคืนนี่นอนอยู่ทางสารคามทางกุสุมพี่น้องนะครับ ฝันนอนอยู่ทางหลังพระประธานพี่น้อง ฝัน ฝันเห็นไก่ทองคำพี่น้อง ไก่แก่ทองคำนะครับ แต่ที่เว้าความฝันอ่าครั้งแรกหรือว่าต่องวดนะครับ ให้พี่น้องฟังเบิ่งไปสะกอนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฟังเบิ่งไปสะกอนว่าสิเป็นจังใดนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้องนะครับ ทวีคนเดิมฝันสองครั้งงวดนี้พี่น้องคือกันพี่น้องฝันว่าแวงจังใดมาฟังกันพี่น้องฟังเบิงฝันครั้งแรกพี่น้องฝันต้องงวดนะครับ ฝันเห็นผู้เฒ่า ผู้เฒ่าตายไปแล้วพี่น้องนะครับ ผู้เฒ่าตายไปแล้วนะครับ เพิ่นมาหานะเพิ่นมาหาแล้วเพิ่นเอาอีหยังบุมาให้พี่น้องนะครับ เอามาให้ห้าถุงนะเอามาให้ห้าถุงดีให้ผมพี่น้องนะครับ อยู่บ้านนี่นอนอยู่บ้านเด้พี่น้องนะครับ นอนอยู่เฮือนตอนที่บ่มีแห้งตอนที่บ่สบายละพี่น้องนะครับ หลังจากเลขออกแล้วนะครับอ่าผู้เฒ่าที่ตายไปแล้วนะครับ ดีของมาให้ห้าถุงพี่น้องนะครับ ผมก็เลยยื่นมือรับเอาพี่น้องนะครับ ในความฝันนั้นนะครับ พร้อมกับฝันเห็นพ่อกับฝันเห็นแม่ในคืนเดียวกันพี่น้อง ในคืนเดียวกับกับที่ฝันเห็นผู้เฒ่าที่เอาของมาให้นะครับ เป็นผู้เฒ่าบ่ฮู้อยากว่าเพิ่นเป็นผู้ใด เป็นผู้เฒ่าผู้ชายพี่น้องนะครับ เอาของมาให้เป็นถุงนะครับ ถุงห้าถุงพี่น้อง แล้วยื่นเอามาให้ผมวันนี้ ผมว่าบ่เอาดอกตา เอามาให้ผมเฮ็ดหยังเอาแม่นอีหยังในถุงปุ๋ยเราก็บ่บอกเอาไปโลดว่าซั่นว่า เอาไปว่าซั่นว่าบัดนี้แอดก็เลยยื่นมือไปเอาพี่น้อง ยื่นมือไปเอาไปเอาได้อีหลีพี่น้องเอามาไว้เฮียนนี่ล่ะไว้เฮียนของแอดนี่ล่ะพี่น้องนะครับ ฝันต่องวดเด้อพี่น้องเด้อแต่บ่ท่านเว้าให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังนะครับนะครับ เก็บไว้ว่าเจ้าของที่ฝันแบบนี้อีกบ่นะครับ ฝันว่าเห็นพ่อเห็นแม่นี่ มันบ่พลาดจักเทียพี่น้องศูนย์มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ฝันย่ำใดพี่น้อง แต่ว่างวดนี้นะครับ ในคืนที่ฝันเห็นผู้เฒ่า คนที่ตายไปแล้วล่ะจักว่าผู้ใดพี่น้อง เอาของมาให้ นะครับ เอาของมาให้ห้าถุง นะครับ วันนี้แอดก็ได้รับเอาไว้นะครับก็เลยตีว่าเลขสิบ่มีศูนย์ซะบ่มีห้าซะบ่มีเก้าซะบ่พี่น้อง ก็เลยตีเป็นเลขสามตัวพี่น้องนะครับคืนนั้นฝันเห็นพ่อกับแม่ แล้วก็ฝันเห็นผู้เฒ่าเอาของมาให้พร้อม ก็เลยตีเป็นห้า มือนี่มือนี่เดไปเอาของน้ำเพิ่นพี่น้อง เดไปเอาของน้ำเพิ่นก็เป็นห้านะครับถุงก็เป็นห้าพี่น้อง นะครับ แล้วก็เพิ่นก็ตายตายแล้วก็เป็นศูนย์ นะครับ ตายแล้วก็เป็นศูนย์บัดนี้ นะครับ ผู้เฒ่าก็เป็นเก้าก็เลยตีห้าศูนย์เก้าได้พี่น้องเด้อเป็นตีเป็นห้าศูนย์เก้าพี่น้องนะครับสำหรับฝันแรกฝันต่องวดครั้งแรกพี่น้อง นะครับฝันต่องวดหลังจากเลขออกไปแล้วนะครับมานอนฝันตอนที่เจ้าของนอนบ่มีแห้งพี่น้องหลังจากเลขออกแล้วไข่สองสามมือติดต่อกันเลยพี่น้อง นะครับบัดนี้ เมื่อคืนนี่ฝันล่าสุดพี่น้อง นะครับฝันล่าสุดก็คือนอนอยู่หลังพระประธานเมื่อคืนนี่ทางสารคามพี่น้องฝันล่าสุด ฝันเห็นไก่ตีทองคำพี่น้องไก่เก้น้อยพี่น้องสองตัว นะครับผู้เจ้าของไก่นั่นเพิ่นมาขาย นะครับขายให้ซึ่งผู้หญิงสองคน นะครับคู่ผัวเมียนั่นเพิ่นจับจองไปเบิดแล้วนะครับคู่ผัวเมียคู่นี้ก็เอาตัวหนึ่ง คู่ผัวเมียผู้นี้ก็เอาตัวหนึ่งซึ่งไก่สองตัวเนี่ยผู้ขายเพิ่นขายราคาตัวละสองร้อยบาทพี่น้องงามงามไก่ตี มันเป็นทองเป็นคำพี่น้องนะครับมีสองตัวในประเทศไทยสั่นเพิ่นว่าพี่น้อง คนเป็นเจ้าของไก่น้อยนั่น มีแค่สองตัวเท่านั้นในประเทศไทย ถ้ามันใหญ่มาแล้ว ผมก็ได้ถามว่าใหญ่มาแล้วมันจะไปตีกับผู้ใดตา มันจะไปส้นกับสองตัวนี่แหละ นี่แหละไก่แม่เดียวกันพ่อเดียวกันแยกมันอยู่คนละหม่องเลี้ยงใหญ่แล้วบาดนี้บ่มีตัวตีบ่มีตัวเปรียบบ่มีตัวชกไก่สองตัวนี่สิมาส้นกันสิมาตีกันนะพี่น้องนะครับ บาดนี้ในความฝันได้นี่พี่น้องบาดนี้ผมก็เลยว่า ห้วยก็อยากได้แท้เฮ็ดจังใดผมก็อยากได้แต่มีอีกบ่เพิ่นก็ว่าบ่มีพี่น้อง มีแค่สองตัวเท่านั้นเพิ่นจองมาเบิดแล้วเพิ่นเอาเงินให้แล้วซั่นว่า บัดนี้ก็เลยเห็นผู้หญิงผู้หนึ่งสองผู้หญิงผู้หนึ่งย่างมากับผัว เพิ่นมาเอาไก่ตัวสุดท้าย นะครับ ไก่ตัวสุดท้ายนะครับก็เลยเว้ากับผัวเพิ่นกับ ผู้หญิงนั่นล่ะ บัดนี้ ขอซื้อเพิ่นขอซื้อท้าเจ้าซื้อหลายปานใดซื้อเพิ่นสองร้อยเอาเงินให้เพิ่นแล้วสองร้อยผมก็เลยว่าผมขอซื้อซักไก่ ผมอยากได้มันคืองามคักแท้อยากได้แห้งแท้เพิ่นก็เลยคิดแล้วคิดอีกบัดนี้ผัวเพิ่นก็เลยว่าเอาให้เราซะ เราอยากได้ ก็เอาทอเฮาซื้อไว้ละสองร้อยเอาทุนคืนสันว่าเพิ่นก็เลยเอาไก่งามๆตัวใหญ่ๆงามๆงามๆเลยพี่น้องบ่ตัวใหญ่ได้ตัวไก่ไก่แก่พี่น้องไก่แก่ นะครับเป็นทองหอนเป็นทองเป็นอย่างงามงามในเมืองไทยมีสองตัวสั่นในความฝันพี่น้องมีแค่สองตัวนี่แหละสั่นว่าถ้ามันใหญ่ขึ้นแล้วสองตัวนี่จะได้เปรียบกันจะได้ตีกัน นะครับเพราะว่าบ่มีไก่ตัวอื่น เพราะว่ามีสองตัวเท่านั้นที่ไก่แบบนี้เพราะฉะนั้นเพิ่นก็เลยให้ผมพี่น้อง ผมก็เลยเอาเงินให้คืนให้เพิ่นสองร้อยบาทที่เพิ่นไปซื้อเจ้าของไก่ไว้พี่น้อง ไก่ราคาสองตัวนี่ตัวละสองร้อยบาทพี่น้อง พี่น้องฟังให้ดีเด้อ สองร้อยบาทนะครับ บาทนี้ ก็เลยตีเป็นว่าไก่นี่เป็นสองตัวก็เลยตีเป็นสอง นะไก่ก็เลยตีเป็นเก้า บาทนี้มือนี่ มือเข้าไปอุ้มเอาไก่น้ำเพิ่น แอดไปอุ้มเอาไก่น้ำเพิ่นได้พี่น้องก็เลยตีเป็นห้า ก็เลยตีเป็นสองเก้าห้าสองห้าเก้าหรือห้าเก้าสองพี่น้องห้าเก้าสองก็ได้ แล้วก็เก้าห้าสองก็ได้ได้พี่น้องนะครับบาทนี้ อันสลับสองร้อยนั่นก็คือราคาไก่สองตัว ราคาตัวละสองร้อยบาทพี่น้องนี่ล่ะเอาพี่น้องพิจารณาเบิง เบิงให้ดีแล้วก็ฟังทวีคนเดิมเว้าอีกจากรอบสองรอบนะครับเพื่อความมั่นใจได้พี่น้องเด้อ ผมตีออกมาให้พี่น้อง นะครับก็คือตัวเลขตัวนี้แหละพี่น้องเอา นะครับ ตีออกมาให้พี่น้องก็คือตัวเลขตัวนี้ได้อพี่น้องเด้อ ไก่สองร้อยตัวก็คือสองร้อยสองศูนย์ศูนย์นะครับบัดนี้สองตัวก็คือสองเก้าก็คือไก่ ไก่ก็คือเก้า นะครับผมยื่นมือไปอุ้มเอาไก่ก็คือห้าพี่น้อง นะครับห้าเก้าสอง แล้วสองเก้าห้าพี่น้อง นะครับตัดเลนออกมาก็สองศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าห้าสองเก้าสองห้าสองสองได้พี่น้องเด้อ นี่คือความฝันล่าสุดโค้งสุดท้ายของแอดทวีคนเดิมพี่น้องนะครับฝันเมื่อคืนนอนอยู่หลังพระประธานอยู่ทางสารคามพี่น้องนะครับฝันขึ้นแรกติดต่อกันหลังจากเลขออกแล้วฝันอยู่เฮียน นะครับฝันว่า อ่ามีผู้เฒ่าที่ตายแล้วพี่น้องเอาถุงมาให้หาถุง นะครับผมก็เลยยื่นมือไปเอาพี่น้องก็เลยตีเป็นห้าศูนย์เก้านะครับตัดเลนก็คือห้าศูนย์ห้าเก้าและศูนย์เก้าพี่น้องบัดนี้ก็เลยล่อความฝันเบิ่งอีกว่าเจ้าของที่ฝันแบบใดน้อพี่น้อง นะครับในความฝันฝันแรกนะฝันเห็นพ่อกับแม่พ่อมนี่พี่น้องแอดก็เลยมั่นใจว่าฟันศูนย์เม็ดเดียวล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้ก็เลยลงไปคลิปแรกของแอดทวีคนเดิมว่าเม็ดเดียวศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์มาแน่นอนก็เลยมั่นใจเพราะว่าฝันเห็นพ่อเห็นแม่ตั้งแต่มือเลขออกไปใหม่พี่น้องออกได้สองมือก็เลยมาฝันพี่น้องนะครับก็เลยตีเป็นห้าศูนย์เก้า แล้วก็เก้าศูนย์ห้าแล้วก็ห้าศูนย์แล้วก็เก้าห้าแล้วก็ศูนย์เก้าได้พี่น้องเด้อนี่คือฝันแรก สำหรับฝันล่าสุดโค้งสุดท้ายก็คือเมื่อคืนนอนอยู่หลังพระประธานจังสารคาม นะครับไก่ราคาตัวละสองร้อย นะครับไก่ก็ตีเป็นเก้า มือก็ตีเป็นห้านะครับยื่นมือไปอุ้มเอาไก่ นะครับตีเป็นห้าแล้วก็ สองก็คือไก่สองตัวพี่น้องก็เลยตีเป็นสองเก้าห้าห้าเก้าสองแล้วก็เก้าห้าสองแล้วก็เก้าสองห้าแล้วก็สองเก้าห้าได้พี่น้องกลับไปกลับมานะครับสำหรับสองตัวก็สองศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้าห้าสองเก้าสองห้าและสองสองพี่น้อง เอาพิจารณาเอานี่คือความฝันของทวีคนเดิมฝันสองครั้งงวดนี้ ฝันคือกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับพิจารณาเอามักค่อยไปจับไปจองสื่อสลากกินแบ่ง รัฐบาลกันพี่น้องนะครับช่องทางผมเป็นเพียงความฝันเป็นเพียงแนวทางให้กับพี่กับน้องเพียงเท่านั้นนะครับบ่สามารถที่จะรับรู้ได้คือกันบ่สามารถที่จะการันตีได้ว่าฝันแม่นละถือแท้ละบ่สามารถบอกได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เขามาเบิ่งมาชมขอบพระคุณที่พี่น้องให้กำลังแรงใจ นะครับขอบพระคุณหลวงปู่นะครับทางวัดโน่นเมืองที่ให้ลูกหลานทางช่องทวีคนเดิมได้ถ่ายทำ นะครับเก็บภาพบรรยากาศพร้อมกับตัวเลขแนวทางความฝันฝันสองครั้งงวดนี้ฝันคือกันนะครับเอาหวังว่าหวังว่าพี่น้องคงถูกอกถูกใจมักแล้วเบิ่งแล้วชมแล้วฝากพี่น้องกดติดตามฝากพี่น้องกดไลค์ฝากพี่น้องกดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับลูกหลานทางอำเภอชุมแพนำในเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับที่นี่ขอพี่น้องเฮงๆปังๆลำๆรวยๆเงินทองไหลมาเท่มากคือจังสายน้ำบ่ขาดสายพี่น้องหักกันแพงกันอย่าจะทิมสิปาลานน้อยทางอำเภอชุมแพไว้ข้างทางผู้เดียวเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอยุติคลิปความฝันของทวีคนเดิมไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ